เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
Hola Universo Hola สาธิตพมค่ะเซจี้ค่ะ คุณอยู่กับผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลข 3 ธีระเศรษฐ์ พิมลวิรัชกุล ชื่อเล่นชื่อกิลเบิร์ตค่ะ และนี่คือที่ฟ้าประทานมา
ทำไมคุณถึงมาลงสมัครตำแหน่งประธานนักเรียนในปีนี้ครับ
หนูอยากให้หนูได้ achievement พิเศษในชีวิตค่ะ achievement ใหญ่ ๆ ที่ทำเพื่อเพื่อนพี่น้องแล้วก็พ่อแม่ค่ะ ให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจในตัวหนู ให้หนูรู้สึกว่าหนูได้ทำงานเพื่อทุกคน เพื่อพี่น้องชาวพมทุกท่านค่ะ
ในพรรคของคุณมีนโยบายอะไรบ้างครับ
นโยบายใหญ่ ๆ นะคะ ก็จะมีสภานักเรียนค่ะ ที่เปิดรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนทุกท่าน มีสหกรณ์โรงเรียนที่เปิดขายเครื่องเขียนค่ะ แล้วก็มีหอศิลป์สาธิตที่รวบรวมภาพการประกวดต่างๆ จากการประกวดต่างๆ ค่ะ มาจัดแสดงไว้รวมกัน แล้วก็วัน International Day ที่จะมีวันคริสต์มาส วันธนาบตะ วันวิทยาศาสตร์โลกค่ะ แล้วก็วันอื่นๆ ประมาณนี้ค่ะ
นโยบายข้อไหนครับที่คิดว่าจะมัดใจชาวพมได้ครับ
ส่วนตัวคิดว่าจะมีสหกรณ์โรงเรียนนะคะ ที่จะเปิดขายเครื่องเขียนเพื่อที่พี่น้องชาวพมทุกท่านค่ะ จะได้ไม่ต้องไปเดินซื้อเครื่องเขียนที่มหาลัยหรือว่าไปซื้อเครื่องเขียนที่อื่น เพื่อลดความอันตรายลงไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับสภานักเรียนค่ะ ที่จะเปิดรับความคิดเห็นจากน้องๆทุกคน อาจจะมีน้องๆที่อยากเสนอนโยบายหรือว่าอยากให้พี่ๆทำอะไรบ้าง ก็จะเปิดรับแล้วก็ลองทำดูค่ะ
มีอะไรอยากเปลี่ยนแปลงในพมไหมครับ ให้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นครับ
ก็จะมีด้านเรื่องของสื่อค่ะหนูคิดว่าสื่อเนี่ยอาจจะยังไม่มากพอและหนูก็จะเปิดสื่อให้โรงเรียนเป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากขึ้นค่ะ ให้มีการเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็ด้านกิจกรรมค่ะ ให้เพิ่มกิจกรรมมากขึ้น เพิ่มความหลากหลายให้น้องๆที่ยังไม่รู้จักยังไม่รู้ตัวเอง ให้ลองทำในกิจกรรมนั้นๆ เพื่อที่จะได้ค้นหาตัวเอง แล้วก็ไปต่อยอดในอนาคตค่ะ
สำหรับการสมัครลงตำแหน่งประธานนักเรียนในปีการศึกษานี้ การเป็น LGBTQ+ มีอุปสรรคคุณคิดว่ามีอุปสรรคอย่างไรไหมครับ ต่อการดำรงตำแหน่งในอนาคต ถ้าคุณได้เป็นประธานนักเรียนครับ
สำหรับหนู หนูมองว่าการเป็น LGBTQ ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นประธานนักเรียนค่ะ ส่วนของการทำงานแล้วก็ส่วนของเพศต่างกันค่ะ หนูมองว่าหนูในส่วนของการเป็นประธานนักเรียนหนูก็จะทำตัวเองออกมาให้ดีที่สุดทำทุกงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ ส่วนการเป็น LGBTQ หนูก็จะเป็นตัวเอง be myself be yourself ค่ะหรือเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเมื่อคุณชนะการเลือกตั้งสมัครประธานนักเรียนในปีนี้ คุณอยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ
ก็จะมีนโยบายต่างๆนะคะ ที่หนูจะจัดเตรียมวางแผนไว้ในล่วงหน้าแล้วค่ะ อย่างเช่นนโยบายที่ต้องใช้เวลานานในการทำนะคะ ก็จะจัดเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ แล้วก็ให้เป็นแผนยาวๆไปค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวพมไหมครับ
ก็อย่าลืมโหวตเบอร์ 3 กันด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย หวังว่านโยบายจะถูกใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีช่องทางการติดต่อไหมครับ
ก็จะมี IG พักนะคะ 3 หรือว่าเลข 3 ค่ะ FAHPRATHANMA ค่ะ ที่ฟ้าประทานมาค่ะ
เดี๋ยวรบกวนทีมงานขึ้นช่องทางการติดต่อให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอ3คำได้ไหมครับสำหรับการลงตำแหน่งประธานนักเรียนในปีนี้ครับ
ทำได้ทำถึงทำให้เลิศที่สุดค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ